สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเค้กกันดีกว่าเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ทำเค้กกันมานานมากๆแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมาทำเค้กกันนะคะ ก็เค้กที่เราจะทำวันนี้นะก็คือเค้กกล้วยหอมนั่นเองนะคะ เพราะว่าที่เหตุผลเลยที่ทำเค้กกล้วยหอมเนาะก็คือ นี่เลยทุกคนเห็นกล้วยไหมคือกล้วยแบบว่างอมมากๆแล้วเนาะก็เลยเอามาทำขนมดีกว่านะคะ เพราะว่ายิ่งเราใช้กล้วยงอมเท่าไหร่เนี่ยขนมของเราเนี่ยก็จะมีความหอมมากเท่านั้นเลยนะคะแล้วเนื้อเค้กที่เราได้นะก็จะเหมือนต้นคลิปเลยนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นจะมีความนุ่มความฟูความเบานะคะ คืออร่อยมากๆเลยนะสูตรนี้นะ ก็ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีแป้งเค้ก200กรัม ผงฟู1+1/2ช้อนชาของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเบกกิ้งโซดา1ช้อนชา เกลือ1/4ช้อนชาไข่ไก่3ฟองใช้เป็นเบอร์อะไรก็ได้นะคะแต่ว่าอันนี้จะใช้เป็นเบอร์0นะ น้ำตาลทราย150กรัมค่ะถ้าเกิดว่าใครชอบหวานก็สามารถเพิ่มเติมได้เลยนะคะน้ำมัน1ถ้วยตวงค่ะอันนี้จะใช้เป็นน้ำมันคาโนล่านะคะ กล้วยหอมบด200กรัมและน้ำมะนาว1ช้อนชาค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ ทำการปอกกล้วยเลยค่ะ วันนี้เนี่ยจอยใช้กล้วยค่อนข้างที่จะงอมมากๆแล้วนะคะก็เลยจะ ใส่ในปริมาณของน้ำตาลเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะว่ากล้วยเราก็มีความหวานอยู่แล้วด้วยนะคะ ถ้ากล้วยมันงอมจนช้ำแบบนี้ก็ตัดทิ้งเลยนะคะตรงนี้เราก็ไม่เอานะ แล้วก็บดกล้วยเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีที่บดก็สามารถใช้ช้อนใช้ส้อม หรือว่าอะไรก็ได้นะคะแล้วก็บี้เขาให้เขาแบบเละๆ กล้วย200กรัมก็จะอยู่ที่ประมาณ2ลูกครึ่งนะคะทุกคน ไม่ถึง3นะ เมื่อกี้เห็นจอยใส่ไป3ลูกแต่ว่าจอยเอาออกแบ่งออกแล้วนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ขนาดของกล้วยด้วยนะ พอเรา ทำการบี้กล้วยนะคะจนเละแบบนี้แล้วนะเราก็จะใส่มะนาวลงไปค่ะ แล้วก็คนๆเขาหน่อย แล้วเราก็จะพักในส่วนของกล้วยไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการใส่ไข่ค่ะ อยู่ในจุดที่ตอกไข่เกือบแตกทุกใบเลยนะคะ จริงๆไข่ตัวสดนะทุกคน เพราะว่าเพิ่งซื้อมานะคะ แต่คือที่มันแตกอาจจะไปตอกแตกเองนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ใส่ไปเลยทีเดียว แล้วก็เกลือค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตีจนกว่าน้ำตาลจะละลายเลยนะ พอเราตีจนน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งเค้กค่ะ เดี๋ยวจอยก็จะร่อนสักเล็กน้อยนะ เศษแป้งที่เป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ ก็นี่เลยค่ะ ใช้มือ บี้ๆดันๆลงไปนะคะ ผงฟูค่ะ แล้วก็ตามด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ หลังจากนั้นเราก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ใช้ไม้พายนะคะ เกลี่ยๆแป้งตรงที่อยู่ตรงโถปั่นนะคะ แล้วก็คนๆตรงนี้ด้วยนะ เวลาเราปั่นแล้วแป้งมันจะได้ไม่ฟุ้งขึ้นมานะคะ พอตีจนส่วนผสมพอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันค่ะ อันนี้เราก็ใช้ไม้พายนะคะ คนได้เลย อย่างสุดท้ายก็จะเป็นกล้วยบดนะคะ ที่เราได้บดไว้ตอนแรก แล้วก็ตีให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ไม่ต้องตีนานนะคะ ให้เขาแค่พอเข้ากันก็คือใช้ได้แล้วนะ ตอนนี้เราก็จะได้ในส่วนของเนื้อเค้กแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ใครจะเพิ่มเติมในส่วนของกลิ่นวานิลาลงไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะเอาไปใส่พิมพ์กันเลยค่ะ แล้วก็ตักหยอดใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ถ้าใครมีถุงบีบก็จะง่ายต่อการใส่พิมพ์นะคะ ถ้าใครไม่มีก็ช้อนเลย เดี๋ยวเราก็จะหยอดขนมลงพิมพ์แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเจยก็ได้หยอดขนมเนี่ยลงถ้วยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะเอาไปนึ่งกันเลยค่ะ เราก็ต้องตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็เอาเค้กกล้วยหอมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตอนนี้น้ำของจอยก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจอยก็จะเอาเค้กนะคะ ใส่ลงไปเลย ถ้าเกิดว่าใครมีเป็นหม้อนึ่งแบบเขาเรียกว่าซึ้งปะซิงเขาเรียกว่าอะไรนะซึ้งนึ่งใช่ไหม ถ้าเกิดว่าใครมีเป็นซึ้งนึ่งอ่ะทุกคนมันก็จะแบบสะดวกกว่านี้เนาะอันนี้แบบคือจอยไม่มีอะ มันก็ต้องแบบว่าลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าไอ้น้ำที่มันออกมาจากรูอ่ะมันค่อนข้างร้อนเนาะเวลาเราหย่อนมือลงไปอย่างเงี้ยสะดุ้งเลยอ่ะ เดี๋ยวจอยขอปิดก่อนละกันนะคะ ไม่ไหวจริงๆอ่ะมันไอมันร้อนมากเลย โอเค จอยก็ใส่ ได้ประมาณ5ถ้วยเนาะ โอเค ปิดฝาเลย เราก็นึ่งไปจนขนมสุกเลยค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ก็ขนมที่เหลือนะคะ เดี๋ยวจอยก็ จะเอาไปนึ่งในหม้อหุงข้าวนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา ตอนแรกใจว่าจะไม่ถ่ายก็ถ่ายดีกว่า <laughs> เป็นคนหลายใจอ่ะ ก็ได้ประมาณสักกี่ถ้วย 6 ถ้วย 5-6 ถ้วยนะคะ ชึบ ถ้าใส่แน่นไปเดี๋ยวมันจะไม่มี มันจะแบบไปบังรูที่แบบให้ไอ้น้ำมันระเหยขึ้นมาค่ะ ได้6เหลืออีก2อันอันนี้เจก็จะเอาเข้าหม้อทอดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะจอยก็ได้นึ่งเค้กกล้วยหอมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่ก็คือ เค้กกล้วยหอมของเรานะ นี่สีสันนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะ นี่ ตัวเค้กนะคะ ก็จะฟูนุ่มอร่อยกำลังดีเลยนะคะ ที่จอยพูดแบบนี้ก็เพราะว่าจอยชิมแล้วนั่นเองค่ะ แอบชิมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรนี้ก็จะหวานกำลังดีนะคะ เพราะว่าเราใช้กล้วยที่ค่อนข้างที่จะงอมเนาะมาทำนะคะ ก็จะไม่ได้หวานมาก หวานแบบอร่อยเลยอะทุกคน แล้วเพื่อนๆอาจจะสะดุดตากับเค้กตัวนี้นะคะ มีแตกต่างจากพวกเลย ก็คือตัวนี้นะคะ จอยอะลองเอาไปเข้าในหม้อทอดไร้น้ำมันดูนะ เขาก็เลยออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เหมือนว่าจอยจะใช้ อันนี้จอยใช้ไฟที่180องศาเนาะ10นาที ก็คือ ด้านหน้าเขาก็จะไหม้อยู่เนาะ แต่ว่าถามว่า กินได้ไหมก็กินได้นะคะ ก็โอเคเลยอร่อยนะ ก็จะมีความแบบกรอบๆนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองเอาไปใส่ในหม้อทอดเหมือนจอยเนี่ยก็ ลดไฟเป็นสัก150ถึง160องศานะคะ นี่ ตอนที่จอยเปิดเข้าไปดูนี่คือ เขาฟูแบบว่าเนี่ยค่ะลอยล้นถ้วยออกมาเลยเนาะ เดี๋ยวจอยจะให้ดูเนื้อนะคะ เนื้อของเค้กกล้วยหอมนะ อันนี้จอยก็นึ่งเสร็จแล้วก็เอาออกมาพัก ไว้บนตะแกรงเนี่ยสักพักแล้วนะคะ ให้เขาแบบคลายร้อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมา ทำการแกะดูกันเลย เอาไหนดี อันนี้ละกัน เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเค้กด้านในพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวนี้จะฉีกเลยละกันนะคะ นุ่มฟูมากๆเลยนะคะ สูตรนี้นะ ขออภัยในความมีเล็บนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ก็ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เป็นไงคะ นุ่มฟูมาก นุ่มฟูหอม แล้วก็อร่อยนะคะ นี่ ถ้าเกิดว่าใครใช้กล้วยหอมที่ ยังไม่ค่อยงอมมากอะค่ะ ก็สามารถเพิ่มในส่วนของน้ำตาลได้เลยเนาะ อันนี้จอยก็อยากให้เขามีทั้งแบบกลิ่นมีรส ของกล้วยหอมอยู่อะค่ะ ก็เลยเลือกที่จะใส่น้ำตาลไม่เยอะมากนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจอยก็จะลองชิมให้ดูเลยนะคะ เนื้อเค้กนะคะ มีความนุ่มความเบาความฟูมากๆเลยนะ แล้วก็หอมกลิ่นกล้วยด้วยนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะเพิ่มในส่วนของกล้วยหอมเนี่ยเข้าไปอีกได้นะคะ ก็จะทำให้ได้กลิ่นได้ รสของกล้วยหอมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลย ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแต่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากจอยนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆไว้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ